กราบสวัสดีหมู่บ้านนะครับกลับมาเจออีกครั้งอีกครั้งคือความหมายคืออีกครั้งจริงๆ <laughs> เพราะว่าเราเพิ่งแกะรุ่นพี่เขาไปนะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับน้อง iQOO Z7X 5G นะครับทีหลังนะฮะช่วยตั้งชื่อสั้นๆกันหน่อยก็ดีแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าของเขาอุตส่าห์เข้ามาขายแล้วนะครับที่อยู่หน้าเพื่อนนี้คือสมาร์ทโฟนรุ่นกลางนะครับของแบรนด์ iQOO หรือว่าเขาเรียกว่าแบรนด์พี่แบรนด์น้องกับ vivo ก็ได้เพราะว่า target ค่อนข้างจะต่างกันนะครับ vivo ที่เราคุ้นหูกันก็จะเน้นแคมราเน้น music นะครับการฟังเพลงการจับถือสาวๆวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่า iQOO เนี่ยครับจะเป็นแบรนด์ที่ทำมาเพื่อการเล่นเกมอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าการใช้งานอื่นก็ยังดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ gaming จ๋าเหมือนกับพวกแก๊ง ROG หรือว่าพวก Red Magic อะไรขนาดนั้นนึกออกไหมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นน้องดังนั้นราคาผมคิดว่านะน่าจะไม่ข้ามหมื่นลุ้นเอาแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จุดเด่นของเขาผมบอกเลยครับว่าใกล้เคียงกับรุ่นพี่มากๆในราคาที่ย่อมเยากว่าและหลายๆอย่างให้มาผมบอกเลยว่าดีเกินราคาไปเยอะด้วย <laughs> spoil ไปแล้วนะครับอ่ะมาดูหน้าตาตัวกล่องน้องเขานิดหนึ่งนะครับเหมือนเลยกับรุ่นพี่นะครับก็จะเป็นกล่องลายคาร์บอน Kevlar แล้วก็มีโลโก้ iQOO ดำเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับนี่แกะ กรึดกรึด กรึดวิธีการตรวจเช็คนะครับไอ้ตรงซีลตรงนี้เดี๋ยว insert คลิปที่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเครื่องใหม่มือหนึ่งไปนะครับคุณจะต้องมี badge ตรงเนี้ยปิดไว้นะครับเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ watermark ของเขานะถ้ายังไม่แกะมันจะไม่มีรอยอะไรโผล่ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแอบไปแกะมาแล้วครับมันจะมีรอยเว้ยมันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกันนะอ่ะโบ๊ะบะครับแน่ แน่เร็วอะเร็วปั๊บเปิดขึ้นมาครับก็จะเจอกับตัวเครื่องปั๊บ ปั๊บ <laughs> เร็วเกินเร็วเกินอ่ะให้ดูสีก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับสีเขาจะเป็นสีฟ้า tropical blue จริงๆเลยก็คือว่ามีความสดใสสดใสแล้วก็ดีไซน์คล้ายกับรุ่นพี่มากเลยนะอย่างรุ่นพี่เขาอะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเคสแล้วกันถ้ามองข้างหลังผมว่าแยกไม่ออกนะ diameter เครื่องก็คือแบบเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะต่างกันแค่ไส้ในครับจริงๆกล้องก็ต่างนะเพียงแต่ว่าแบบไปดูเลขสเปคอะถึงจะเห็นอ่ะคุณดูซ้ายมือนะครับก็คือตัวรุ่นน้องอย่าง iQOO Z7X นะครับส่วนขวามือก็จะเป็น iQOO Z7 เห็นไหมแทบจะไม่ต่างเลยนะครับเรื่องของขนาดการวางตำแหน่งกล้องความยงความใหญ่แต่ว่าเคสเนี่ยใช้ร่วมกันไม่ได้สาเหตุที่ใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มีแบตเตอรี่มาให้ 6,000 มิลลิแอมเราแม่งโคตรทวินหามือถือ gaming ที่แบบในราคา10,000อ่ะหรือไม่เกินหมื่นอ่ะที่มีแบต 6,000 แล้วยังสเปคดีๆอยู่อะครับมันน่าจะหาไม่ได้เลยนี่น่าจะเป็นตัวเดียวเลยนะที่แบบมีสเปคแบบนี้มาให้ถ้าไม่นับแบบพวกมือถือราคาแบบ 5,000 6,000 อะไรพวกนั้นนะเอาแบบใกล้ๆหมื่นน่ะได้เป็นตัวเดียวเลยนะครับอุปกรณ์ข้างในเคสฟิล์มฮะ มาแบบเร็วๆนี่ fast charge ที่เขาให้มาครับ80 วัตต์เฮ้ยพร้อมกันนั้นหัวเป็น A to C นะครับไม่ได้เป็น C to C แบบรุ่นพี่นะแต่โคตรเยอะและแบตเตอรี่ 6,000 นี่คือคนที่ต้องการเล่นเกมแบบยาวๆนะครับหรือแบบพกมือถือไปเครื่องหนึ่งแล้วอยู่ได้ตลอดปีตลอดชาติกับคุณได้เลยเนี่ย iQOO Z7X จัดไปได้เลยนะครับพยายามนึกชื่ออยู่ <laughs> แต่น่าเสียดายนะน่าเสียดายตรงที่แบบสายชาร์จจริงๆแล้วอยากจะได้แบบ C to C มาเหมือนรุ่นพี่แต่ว่าตัวนี้ยังให้มาเป็น C to A อยู่แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมอยู่ด้านในนะครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะมาดูตัวเครื่องน้องเขานิดนึงดีกว่านี่ถ้าเราเทียบความหนาตัวรุ่นพี่ของเขากับตัวรุ่นน้องเนี่ยนะครับผมว่ารุ่นน้องจะมีความหนาแล้วก็หนักมากกว่านะเพราะมิลลิแอมแบตมันเยอะกว่ากันแบบ 1,000 มิลลิแอมเลยนะครับอารมณ์มันคล้ายๆกับ power bank อ่ะคือน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยครับมันคล้ายๆเป็น power bank แบบบๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือมือถือครับน่าจะมีฟีเจอร์แบบทำตัวเป็น power bank ให้กับชาวบ้านได้นะไม่งั้นคือคุ้มเลยครับซื้อมือถือ1เครื่องแต่ได้ power bank ด้วย <laughs> ตัวสีฟ้า Tropical Blue เนี่ยจะไม่มีการไล่เฉดเหมือนกับตัวสี Metallic Blue นะตัวนี้เหมือนกันทั้งตัวแต่ว่าแบ่งเป็นซีกแทนเวลาอังไฟครับก็จะเป็นวิ่งไปวิ่งมาของรุ่นพี่เนี่ยจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตำแหน่งกล้องครับเหมือนกันเลยนะครับหนาแล้วก็นูนขึ้นมาแล้วก็มี2กล้องมาให้เหมือนกันเพียงแต่ว่ารุ่นน้องอย่าง iQOO Z7X เนี่ยนะครับจะเป็น50ล้านกับ2ล้านตัวรุ่นพี่จะเป็น64ล้าน OIS บวก2ล้านวิดีโอที่ถ่ายได้ก็ต่างกันนะครับรุ่นน้องเนี่ยจะถ่ายวิดีโอได้แค่ Full HD เพราะ CPU ที่ให้มาเนี่ยนะครับ fix ไว้แค่นั้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ความผิดของเขานะเป็นที่ CPU นะครับเฟรมเครื่องด้านหน้านี่คือเหมือนกันเป๊ะขนาดจอคือเหมือนกันเลยนะครับ 6.64 นิ้วนะครับเปิดเครื่องกันในระหว่างที่รอเปิดเครื่องนะครับอยากจะบอกนิดนึงว่าตัวนี้ไม่มี IR infrared เหมือนกับรุ่นพี่ถ้าใครชื่นชอบการใช้งาน IR infrared ต้องไปรุ่นพี่ของเขานะครับแล้วก็ตำแหน่งการวางของตัวแจ็ค 3.5 มิลเนี่ยอันนี้คือจุดที่ผมอยากจะด่ามือถือทั่วๆไปเลยคือแบบวางยังไงอ่ะพี่มันจะต้องแบบเล่นแบบนี้ครับเล่นแบบเนี้ยปกติมือถือเวลาเราเล่นเนี่ยสมมติเราจับอยู่อย่างนี้เนาะเวลาเราเล่นเราแค่หมุนมาแบบนี้แล้วเราก็เล่นแต่ถ้าเกิดคุณเล่นแบบนี้ครับแจ็ค 3.5 มิลจะติดตรงมือตรงนี้พอดีเป๊ะเลยทำให้คุณต้องหมุนอีกฝั่งหนึ่งมาเล่นแบบนี้ถามว่าอึดอัดไหมก็อาจจะแรกๆหลังๆมาก็คงชินครับแต่มันจะอยู่ตำแหน่งนี้แต่ของรุ่นพี่ของเขาเนี่ยมันอยู่ข้างบนเลยเห็นไหมจริงๆจะทำแบบรุ่นพี่ก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรแตกต่างนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ Wi-Fi อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นพี่เหมือนกันนะครับถ้าเป็น iQOO Z7 5G นะครับตัวนั้นเนี่ยจะให้เป็น Wi-Fi 6 ซึ่งเกินราคาไปเยอะนะครับแต่ตัวเนี้ยคือปกติของเรทราคานี้เป็น Wi-Fi 5 นะครับแต่ดีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมารอดูกันนะครับขอไปใช้งานก่อนนะลายนิ้วมือสแกนนิ้วด้านข้างเหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับตัวนี้เป็นจอ IPS นะก็เลยต้องสแกนนิ้วด้านข้างตอนที่ผมกดอะมอเตอร์สั่นไม่ทำงานทำงานแล้วโอ้ตัวนี้ feeling การสั่นจะเป็นแบบนุ่มนิ่มถ้าใครชอบมอเตอร์สั่นแรงๆดีๆนะครับหรือแบบพิมพ์แล้วสั่นดีๆอะไรเงี้ยต้องมารุ่นพี่ครับรุ่นน้องจะมี feeling การสั่นที่ไม่สู้นะครับนี่บอกไว้ก่อนเลยนะกดเข้ามาแถแด้ เหมือนกันมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าซ้ายมือนะครับก็คือตัวน้อง iQOO Z7X นะครับฝั่งขวามือก็จะเป็น C7 ปกตินะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันหรอจอของรุ่นพี่เนี่ยจะสว่างกว่าไหมคือทั้ง2ตัวนี้ครับขนาดเหมือนกันเนาะดูเหมือนจะเป็นตัวเดียวกันอย่างนี้แล้วมันเปล่าเลยนะครับขนาดเนี่ย 6.64 นิ้วเหมือนกัน refresh rate 120 เหมือนกัน touch sampling 240 Hz เหมือนกันแต่ว่าค่าขอบเขตสีของรุ่นพี่เนี่ยครับจะรองรับได้ถึงค่า HDR10 แล้วก็ DCI-P3 100% เลยแต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยไม่นะครับเป็นแค่จอ Full HD ปกติเนาะ CPU ของตัว iQOO Z7X เนี่ยนะครับจะให้มาเป็น Snapdragon 695 5G นะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็ RAM เนี่ยก็จะให้มาแค่8 GB แต่ Storage เนี่ยยังให้มาเป็น256 GB นะอันนี้ต้องชื่นชม iQOO นะครับที่แบบมือถือราคาเริ่มต้นของตัวเองเนี่ยก็ให้มาเป็น256 GB แล้วแบตเตอรี่นะครับ 6,000 มิลลิแอมแล้วก็ fast charge 80 วัตต์ให้มาเลยในกล่องซึ่งนี่คือจุดเด่นของเขามากๆนะครับรวมถึงตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มา 8 ล้านซึ่งอันนี้ค่อนข้างน้อยไปหน่อยแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยจี๊ดจ๊าดนะครับ50 ล้านพร้อมกับ depth 2 ล้านเสียดายนิดนึงตรงที่แบบไม่มี ultra wide มาให้นะสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างเหมือนกับรุ่นพี่เป๊ะเลยนะครับพอร์ต Type C มีมาให้เหมือนกันแล้วก็สิ่งที่อยากจะรู้อย่างหนึ่งลำโพงคู่หรือเปล่าแต่น่าจะเป็นคู่นะ iQOO เขาคือแบบมือถือเล่นเกมอ่ะจะต้องมีลำโพงคู่สิ มีโหมดเสียง 150% ด้วย กูรู้ละทำไมมีโหมดเสียง 150% ลำโพงเดี่ยวครับโอ้น่าเสียดายมากเลยว่ะ คือให้มาจัดเต็มมากอะทั้ง fast charge ทั้งมิลลิแอมแบตเตอรี่ ก็ถ้าชอบลำโพงคู่ไปรุ่นพี่ครับ ตัวนี้เหมือนแบบว่าเน้นเล่นเกมแบบการใส่หูฟังหรือต่อบลูทูธเอาแบบนั้นซะมากกว่านะครับการแสดงผลและความสว่าง สีหน้าจอก็เป็นสีมาตรฐานเหมือนกันนะครับRefresh rate หน้าจอ เฮ้ย อันนี้ผมชอบนะครับ เหมือนกันเลยก็คือรุ่นพี่กับรุ่นน้องสามารถปรับแบบ 60 90 และ 120 ได้นะครับ หลาย ๆ ตัวไม่มี 90 มาให้ปรับนะ อันนี้แจ่มมากนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเป็น 120 รอไว้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าชอบจอรื่น ๆ นะครับ แถบสถานะเปิดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ซะนะครับ อ่ะ ทีนี้เลื่อนลงมาตรงแบตเตอรี่ก่อน ถ้าเกิดว่าซื้อมือถือที่มันมี fast charge ที่มันสูงมาก ๆ ไปเนี่ยนะครับ หลาย ๆ แบรนด์เขามักจะแอบมาปิดไว้ไม่ให้เราได้ใช้งานกันนะ ตัวนี้เปิดไว้ให้แล้ว ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวรุ่นพี่เนี่ยจะต้องมาคอยกดเปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น fast charge 120 วัตต์ รุ่นน้อง 80 วัตต์ก็เหมือนกับแบบcontrol อยู่ไม่ได้ร้อนมากอะไรอย่างงี้มั้งก็เลยไม่ได้ปิดมานะครับ แล้วก็มี Monster Mode มาให้ เฮ้ย แจ๋วเลย นี่โหมดเล่นเกม Monster Mode มีมาให้นะครับ Monster Mode ก็จะเร่ง CPU นะครับ มีโหมดเกมมาให้ด้านในด้วยเนี่ย อย่าง Ultra Game Mode อย่างเงี้ยครับ custom นั่นนู่นนี่ได้เยอะมาก เดี๋ยวไว้โชว์อีกทีหนึ่งในตอนเล่นเกมเนาะ มีโหมด e-sport เห็นไหมป้องกันการแจ้งเตือน ดูอัตรา frame rate ความร้อน CPU แล้วก็การสั่น 4 มิติ คุณภาพเอฟเฟกต์ของเสียง หรือว่าเล่นอัตโนมัติขณะหน้าจอดับ เช่นแบบเปิดบอร์ดเกมทิ้งไว้ หรือดาวน์โหลดเกมทิ้งไว้ มันก็มีมาให้ เฮ้ย แจ่มนะครับ แจ่มอันเนี้ยใช้ได้เลย RAM นะครับ RAM เนี่ยมีมาให้ทั้งหมด8กิกนะครับ แล้วก็ตัวขยาย RAM เนี่ยนะครับให้มาเลยเป็น8กิกไม่สามารถ custom จำนวนกิกได้เหมือนกับหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตัวขยาย RAM เนี่ยทั้งตัว iQOO C7 แล้วก็ C7X 5G เนี่ยครับจะเป็นตัว Extended Generation ที่ 3 แล้ว น่าจะมีความเสถียรมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะ อันนี้คิดว่านะ เพราะว่าเขาบอกเป็น Generation ที่ 3 แต่ผมไม่รู้ข้อมูล Inside นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เปิดตัวในไทยนะ Storage ให้มา 256 ครับ ใช้ไปแค่ 220 เอง ดังนั้นคุณจะเหลือพื้นที่ใช้งานอีกประมาณ 234 เยอะมากนะ กับมือถือราคาไม่ถึงหมื่นนี่ให้ Storage มา 256 นี่ถือว่าหายากโคตรๆนะครับ อยากรู้อีกนิดนึงว่าน้องเขานั้นอัปเกรดอะไรได้บ้าง ถ้าใส่ซิมคนละตำแหน่งกันนะครับ ไอตัวนี้อยู่ข้างบนนะ เฮ้ย รุ่นน้องถาดซิมเป็น hybrid slot นะครับ ใส่ซิม 1 ได้ ใส่ซิม 2 ได้ หรือจะเอาซิม 2 มาใส่เป็น SD card เอาอะไรเงี้ย ใช้ได้ว่ะ Triple slot นะครับ ผ่าน อันเนี้ยว้าวมาก ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ขออนุญาตลองกล้องนิดหนึ่งกล้องหน้า 8 ล้านนะครับ ผมไม่ค่อยคาดหวังนะ แต่ว่าเราดูก่อน โอ้โห โอเค มาลองดูกัน กล้องหน้าผมว่าคือเอฟเฟกมันเยอะครับ เอฟเฟกไฟ เอฟเฟกแสงหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าคุณภาพผมว่ามันไม่เท่าไหร่วะ noise นี่คือแบบขึ้นแบบระยิบระยับเลยอะอันนี้คือกล้องหน้าแบบปกติกับเปิดโหมด beauty นะครับ เนี่ยมันมีความแบบ noise ขึ้นนะคุณ ซึ่งเราไม่ค่อยเจอกันแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ที่แบบเรามีกล้องหน้า 16 ล้าน กล้องหน้า 32 ล้านหรืออะไรเงี้ย แต่นี่คือกล้องหน้า 8 ล้านครับ คือแบบไม่ได้เน้นกล้องหน้าเลยคุณดูดิ noise ขึ้นเพียบเลยครับ การทำ beauty ก็พอใช้ได้นะ แต่ว่าแบบตัดขอบตัดอะไรมันเหมือนมือถือราคาแบบ 5-6 พันน่ะที่แบบพวกนั้นเขาชอบให้ 5 ล้านกันมา แต่ตัวนี้จะเน้นแบตเน้น CPU เน้นจอซะแทนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความชอบคนด้วยนะครับวิดีโอกล้องหน้าครับ 1080p นะครับซึ่งพอมาผนวกกับกล้องหน้า 8 ล้านก็จะ ประมาณนี้มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ แล้วก็แบบ noise เยอะมาก คือ noise เยอะเกินไปอ่ะกับราคาของมันอ่ะ
กล้องหน้า 8 ล้านก็จะ
ดูดิ
ประมาณนี้
ผมอยากให้กล้องหน้ามันดีกว่านี้นะ โหมดลูกเล่นนะครับก็จะมีโหมด 50 ล้านมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกล้องหลังก่อนดีกว่าหุ้ยเฮ้ยกล้องหลังเบลอหลังดีอยู่นะเดี๋ยวลองถ่ายแบบนี้ให้ดูครับ จะเห็นได้เลยว่าแบบมันเบลอแบบไม่รู้มันเบลอจริงหรือมันเบลอด้วยซอฟต์แวร์อะเนี่ย เห็นปะคุณดูการที่มันเบลอข้างหลังไปดิ อยู่ระยะแค่นี้เองครับแล้วมือถือเล่นเกมนะ ใช้ได้ว่ะใช้ได้อะขออีกรูปนึงขออีกรูปนึงโอเค มาดูรูปภาพกันครับ อันนี้เราใช้กล้อง 50 ล้านของเขาถ่ายเดี่ยวๆมานะครับ คุณภาพก็กลางๆนะครับ อาจจะค่อนไปทางดีแหละนะครับ แล้วก็ใช้ซูมดิจิตอลจาก 50 ล้าน 2 เท่านะครับ ก็ใช้ได้นะครับ อ่ะวิดีโอได้ Full HD 30 นะครับ ก็เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าอยากเห็นลูกเล่นวิดีโอว่าทำอะไรได้บ้าง ใส่ฟิลเตอร์ได้ ปรับแต่ง beauty ได้ ภาพถ่ายล่ะ มี light effect มาให้นะครับ ภาพคนล่ะ ภาพคนก็มีสไตล์มาให้ มีฟิลเตอร์มาให้ มีเอฟเฟกต์แสงมาให้นะครับ แต่ว่าไม่เหมือนกับรุ่นพี่ รุ่นพี่จะมี LUT มาให้ นี่ก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกันละนิดนึงนะครับ นิดนึง มีโหมดหนังสั้นมาให้ครับ เผื่อว่าจะไปถ่ายหนังสั้นลง TikTok อะไรอย่างนี้กันเนาะ ประมาณนี้สำหรับตัวน้อง iQOO Z7x 5G นะครับ ชื่ออาจจะเรียกยากนิดนึงเนาะ แต่ว่าเอาง่ายว่าเป็นน้อง Z7x แล้วกัน ชื่อที่มาของเขาเนี่ยนะครับ ไอตัว Z เนี่ยนะครับเขาบอกมาจาก Generation Z นะครับ หรือว่าคน Gen Z ที่เราคุ้นๆกันนี่แหละนะครับ ประมาณช่วง 2000 น่ะ หรือไม่ก็แบบไม่รู้มึงอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกัน อย่าเรียก Gen Z นะครับ เขินนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาผมยังไม่รู้ ของแถมผมยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวนะครับนี่ต้องขอบคุณทาง iQOO ประเทศไทยนะครับที่เมตตากรุณาส่งรุ่นนี้มาลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวนะ เดี๋ยวขอไปใช้งานจริงก่อนสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ เจอกันอีกทีในรีวิวเต็มเนาะ บ๊ายบาย <laughs> ซื้อเลยครับเพื่อคนที่คุณรัก ตัวนี้เหมือนช้ากว่ารุ่นพี่นะ คือรุ่นพี่เนี่ยมันสแกนนิ้วเร็วไปครับ เนี่ยกูยังไม่ทันโดนด้วยซ้ำแบบกูลูบนิดเดียวเองอะติดละ รุ่นน้องเนี่ยอาจจะต้องแบบเร็วเหมือนกันไอ้เหี้ย แต่ว่าช้ากว่านิดนึง ช้ากว่านิดนึง ดังนั้นโอกาสที่มันจะ miss มีมากกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้